สวัสดีครับ ผมพานผึ้งอ่างทองนะครับ วันนี้มาอยุธยานะครับ ไม่ได้มาประมาณ2 เดือนนะครับ แล้วก็มาลุย ข้างทางนะครับ หาผึ้ง เจอ1รังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ผึ้งมิ้มรังน้อยๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดเข้าไปเรื่อยๆ2 เดือนนะครับ ไม่ได้มาทางนี้เลยนะครับ ไปอยู่ทางสุพรรณไปลพบุรีสุพรรณลพบุรีอยู่แค่นี้นะครับ บางทีก็ ไปเตะบอลการกุศลนะครับ ก็ไม่ได้หานะครับ ป่วยมั่งอะไรมั่งนะครับ เลยไม่ได้ออกหา บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เอาพ่นควันนะครับ เป็นไกด์นำทางมาก่อนนะครับ กันเราตัด ไปสะเทือนกิ่งที่เขาอยู่นะครับ จะได้ไม่มีปัญหากับผึ้งนะครับ ตัดช่องให้พอดีพอดีนะครับ เพราะว่า ผึ้งออกมาจะได้สวยๆนะครับ กิ่งที่ไม่โสภาเท่าไหร่ก็เอาออกนะครับ มันจะจิ้มรังผึ้งพังได้ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กับช่องผมนะครับ พานผึ้งอ่างทองนะครับ ตั้มพานผึ้งอ่างทองนะครับ แล้วก็ติดตาม Facebook ได้นะครับ กับตั้มพานผึ้งอ่างทองนะครับ จะลงคลิป เรียวบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้ลง เตะบอลส่วนใหญ่ครับที่ลง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับ เอากุญแจลงมาปะน่ะ เอาลงมาด้วยสิ นะ ฮะ แล้วบอกเปล่า นะครับการตีผึ้งนะครับ ใช้ควันอย่างเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไปเผาเขานะครับ ถ้าใครคิดจะเผาผึ้งนะครับเลิกทำอาชีพหาผึ้งครับ สงสารผึ้งนะครับแค่เราเอาควันอย่างเดียวเอารังเขาไป เอาน้ำเขาไปเขาก็เหนื่อยแล้วนะครับ ยังจะไปเผาเขาอีกนะครับ อย่าหาทำนะครับแบบนั้น มันจะดูว่า เราไปฆ่าผึ้งเพื่อจะเอารังเขานะครับ ไม่ดีไม่ดี อย่าหาทำครับ ว่าถ้าไปลงกลุ่มลงเพจ อะไรก็แล้วแต่โดนโจมตี 100% ครับ แทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะ เชื่อผมเถอะ บางคนจุดไฟเผาเลยผึ้งหลวงเนี่ย ผึ้งต่อยเป็นเรื่องปกตินะครับเราไปเอารังเขานะครับ ยังไงก็โดนต่อย จะมากจะน้อยเท่านั้นเอง คิดไปอย่างนั้นนะครับ จะได้ ไม่มีอะไรมาก เขาต่อยเราเขาก็ตายแล้วครับ หนึ่งตัวต่อยหนึ่งทีครับ ยังไงก็ตาย ไม่ต้องไปเผาเขา น้องๆที่ไม่เป็นก็อย่าเลียนแบบนะครับ ไม่เป็นก็อย่าไปทำเลยครับ เจอผึ้งก็ถอยห่างไปนะครับให้คนที่เขาทำเป็นทำให้อยากกินบอกเขาได้ครับคนที่ทำเป็นมีเยอะแยะ อันนี้อาจจะบ่นเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ครับ ตัดกิ่งที่ไม่โสภาออกนะครับตอนนี้ เพราะว่ารังจะได้สวยๆออกไปนะครับ นะครับ คาบุหรี่จะหมดมวนแล้วนะครับยังไม่ได้ตัดผึ้งเลยนะครับ ยังตัดเคลียร์รูเคลียร์ทางไม่เสร็จนะครับ ไม้แห้งตัดยากนะครับ ผมต้องเอาหลังออกไปให้สวยที่สุดนะครับ แล้วก็ แฝงไปด้วยเกร็ดความรู้ด้วยนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ ว่านี่คืออะไรนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะใหญ่หน่อยนะครับ เล็กๆนี่คือตัวเมียนะครับนี่ เล็กๆนี่คือตัวเมียนะครับนี่ผึ้งงานทั้งหลายนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับนี่กำลังจะออกมาตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่เห็นในรูนะครับ นี่นะครับ กำลังจะออกมานะครับ พวกนี้เขาจะออกมาผสมพันธุ์กับนางพญานี่นะครับข้างล่างนี่นะครับ เพื่อย้ายรังนะครับ แล้วก็ไปสร้างรังใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหัวน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมขอตัดก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลานะครับ ขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับ ดูน้ำนะครับ เริ่มปิดตานะครับไม่ใช่เริ่มถอดนะครับเริ่มปิดตานะครับอันนี้ หนักมากครับ บ้านรอแล้ว ขอเขย่าก่อนนะครับไม่ไหวแล้วมือเดียวหนักครับ หนักมาก นี่คือผึ้งตัวผู้นะครับ เกิดมาเพื่อผสมพันธุ์แล้วก็ตาย นะครับเกิดมาครั้งเดียวผสมพันธุ์นางพญาเสร็จ ตาย ชีวิตสั้นกว่าผึ้งงานนะครับ นี่นะครับเกิดมาแล้วผสมพันธุ์เสร็จตายอย่างเดียวนะครับ ขาดใจตายครับ ผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บตายเลยขาดใจ นี่ครับเจออีกหนึ่งรังนะครับ กระว่าวร้องบอกนะครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนี่ยเห็นไหมมันบอกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะครับ
เฮ้ยเจ้า
<laughs> นั่นนะครับเห็นรังไหวๆไวๆตรงนั้นนะครับดำๆทะมึนทะมึนนิดๆนะครับ
เหมือนคนไป
กระว่าวมันบอก ขึ้นมาขึ้นมา
รัง ทะมึนทะมึน
น่ะเห็นไหมมันบอกขึ้นมาขึ้นมา ไปครับขึ้นครับต้นมะขามเทศครับ ขึ้นไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับถึงยอดแล้วนะครับ มันก็นะครับนี่นะครับ ใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะครับ มันจ้องหน้าผมแล้วนะครับตอนนี้ มันกำลังมองหน้าอยู่มาทำไรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับลมเริ่มมาแรงนะครับ ไม่ขึ้นตีผึ้งลมไม่มีนะครับพอขึ้นปุ๊บลมพัดปั๊บ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างหรือตัดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ได้ลงมาแล้วนะครับ แต่ นี่ครับมันปินะครับผูกก็ไม่ได้นะครับ ลงขวดครับ ลูกค้าก็รอนะครับเป็นขวด โอเคครับ ขอลงกล่องครับกล่องรอแล้ว เจอหนึ่งลังนะครับหลังจากไปซื้ออุปกรณ์พ่นควันมานะครับ อุปกรณ์พ่นควันหมดนะครับนี่นะครับ ขาวๆเนียนๆน้ำอวบๆมั้งไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับอยู่ต้นมะดันนะครับ รังไม่ใหญ่นะครับรังเล็ก ขอตัด มาก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆควันเข้าจมูกไม่ไหว <coughs> คนไม่ดูดบุหรี่นะครับแต่ต้องใช้บุหรี่นะครับ ผึ้งโดนบุหรี่เราก็โดนด้วยนะครับ วินวิน ทั้งคู่นะครับ เสมอกัน โอเคครับขอตัดก่อนครับ ได้ลงมาแล้วนะครับ
ตะมุตะมิ
รังใหญ่มากเลยนะครับถ้าถ่ายใกล้ๆนะครับ นี่ครับดูครับเต็มจอเลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ พอไกลๆหน่อยครับนี่ครับ แต่น้ำ สุดยอดนะครับ ถึงรังจะใหญ่แต่น้ำก็เล็กอยู่นะครับ เอ๊ะยังไง ถึงรังจะเล็ก แต่น้ำก็สมบูรณ์ครับนี่ ไปครับอย่ายืนนานครับตะคริวจะขึ้นนะครับ อยู่บนต้นมะดันนะครับ สูงจากพื้นประมาณ 30 40 50 เซนนะครับ ให้แม่บ้านรับไปก่อนครับ มีผึ้งน้อยอยู่ 3-4 ตัวนะครับระวังนะครับ
แต่ก็ใส่ทะลุเองค่ะ
แม่บ้านชอบแม่บ้านชอบ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันรังต่อไป
ขอคำหนึ่งได้ไหม
นี่ครับ เดินเข้ามาในบ้านลุงนะครับ ก็ให้มาหาอยู่บ่อยๆนะครับ ลุงบอกไม่รู้มีเปล่าไม่เคยดูนะครับนี่อยู่กับรังนกกระจาบเลยครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ตีหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยตีครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปยืมบันไดลุงนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับริมคันรั้ว เจอแล้วเดี๋ยวจะฉายภาพไปดูนะครับ สะดุด ตอนนี้ผมก็ตัดได้มาแล้วนะครับ เอา ขอเคี่ยวนะครับเกี่ยวกิ่งลงมานะครับแล้วก็ รังนกที่อยู่ปลายกิ่งเมื่อกี้นะครับนี่แขวนไว้นี่นะครับ แล้วก็ตัดลงมานะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันรังหน้าครับ ตอนนี้ผมก็เจอผึ้งหนึ่งรังนะครับอยู่กอโน้นนะครับ เจ้าของบ้านนี้บอกไม่ใช่ที่ของเขานะครับตีได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่วัดนะครับ ลุงเขาเอามาอาศัยที่วัดนะครับอยู่ ลุงบอกตีได้เลย
วัดแต่มันไม่ใช่ว่าเลยเป็นอะไรเป็นที่วัดอ่ะ ถ้าตรงกระไผ่ตีไปเถอะมันไม่ เป็น
นี่นะครับ
นาไม่ใช่ที่วัด
เดี๋ยวนี้หนึ่งรังนะครับ น้ำน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแหว่งๆเว้าๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า น้ำจะดีไหม
ดี
อ๋อดีก็ได้
ดีมากด้วย ดีสุดๆไปเลย
แต่มันเว้าแหว่งตรงนั้นหน่อย
มันเป็นธรรมชาติ คุณจะทำอะไร
นี่ ลอยมาตัดแล้วโดนผึ้งต่อยแน่ นี่นะครับ เดี๋ยวขอ ขึ้นไปตัดก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ มันก็จะว้าวๆแหว่งๆนิดๆนะครับแต่น้ำใช้ได้ครับ สวยอยู่ครับ มันอาจจะโดนกิ่งนะครับ พลาดไป มันก็เลยไม่ได้ทำอย่างนี้ ถ้ากิ่งไม่พลาดตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะครับ
อยากยุ่งอยากยุ่ง
เป็นไงดูหัวใจเล็กน้อยเป็นไงอยากยุ่ง
เหมือนเลย
ไปครับ
นี่มันก็ mini heart ไงนี่ mini heart
ตามนั้น
mini heart
ตามนั้น ไปแล้ว ไปครับไปปีนต้นมะขามกันครับ หามะขามกินสักลังสองลังนะครับ มีแค่ลังเดียวเองมะขาม ดูต้นนี้กันครับเผื่อเจออีกลัง
สีอะไรยังไง น้องเหนียวให้เลย
ต้นนี้ไม่มีครับอยู่ต้นโน้นนะครับ นั่นนะครับ เห็นนั่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูหัวน้ำครับ ดูแม่บ้านนั่งจ้องครับ นี่หัวน้ำนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ความอลังการนะครับนี่ครับ หลังเล็กครับ หนามใหญ่นะครับ เต็มๆนะครับ อ้วนๆอวบๆขาวๆนะครับขาวอวบขาวอวบนะครับ ใครๆก็ชอบนะครับขาวอวบ สวยงามครับ มีหลอดนางพญาอยู่3หลอดนะครับนี่ ไปครับขอลงแล้วครับลมแรงนะครับเดี๋ยวจะเย็นย่ำค่ำมืดนะครับต้องไปหาอีกหนทางยาวไกลนะครับ มาพื้นที่นี้3 วันก็ไม่หมดนะครับ เพราะว่า ทำไปถ่ายคลิปไปทำไปถ่ายคลิปไปครับ ไปแล้วครับลงครับ นี่ครับ อีกหนึ่งลังนะครับ อาจจะย้อนแสงไว้หน่อยนะครับ นี่ครับ พ่นมหาควันไปแล้วนะครับคาถานะครับ นี่ นะครับตัวบินเข้าแวบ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  บุหรี่หักครับต้องเอาอย่างนี้เลยครับนี่เพียวๆ ขอตัดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปากไหม้ครับ นี่ครับ อยู่กำลังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ต้องตัดกิ่งนี้ออกอีกหนึ่งกิ่งนะครับ นี่นะครับ กัน น้ำผึ้ง แตก กระจายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาอีกกิ่งนะครับที่จะต้องตัดออกนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นน้ำกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ตัดได้ลงมาแล้วนะครับ ขอออกอย่างสวยงามก่อนครับ นี่ครับ กว่าจะตัดได้นะครับ เหมือนกู้ระเบิดนะครับ โอเคครับ ครับ นี่ครับหัวน้ำหวานนะครับ สวยงามนะครับ ขอผูกก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอรังอื่นต่อครับเย็นละ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ <coughs> ขี่รถมาก็เจอตะไคร้แห้งนะครับก็เลยลงมานะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่น่าเกี่ยว แต่ตอนนี้หนามเกี่ยวนะครับ เกี่ยวขาอยู่เลยนะครับ <coughs> ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ แล้วก็สะเทือนเรียบร้อยนะครับ นู่นนะครับ ไปดูกันครับ ขอตัดทางเข้าก่อนนะครับโต้ลมด้วยนะครับ มันจะวุงวังวุงวังเอานะครับ บุหรี่ก็ร่วงอ่ะ โอ้ย บุหรี่ร่วง บุหรี่ร่วง เข้าทางโน้นจะง่ายกว่าไหมเนี่ย เดินเข้าโน้นดีกว่า ว่าขี้เกียจตัดเดินเข้าทางโล่งๆเลย ทางดีๆมีไม่ลง ลงได้ทางรกๆ เนี่ยโล่งกระจาย ทางโล่งๆมีไม่ลงโทษ นั่นนะครับ หนึ่งลัง กำลังจะกลับบ้านนะครับ ต้องไปธุระถ่ายเอกสาร เรื่องภาษีที่ดินหาอะไรอีกไม่รู้นะครับอบต.แม่งเสือกเรียกเก็บนะครับ ที่ดินมีเป็นแสนไร่นะครับ คนอื่นนะครับไม่ใช่ผม ลมแรง ต้องเคลียร์ทางนะครับ <coughs> พ่นควันไปยังโดนแค่ห่างนิดเดียวเองนะ ลมมันแรงนะครับ สวยอยู่นะครับ รังเล็ก ก็น้ำใช้ได้มั้ง นี่ครับ สวยงามนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านไปเรื่อยๆครับ เจอก็จะถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไปเจอกันรังต่อไปครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรังนะครับ <coughs> ที่เจอตอนกลับบ้านนะครับ อยู่กับรังนกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ สะเทือนรังนกน้อยที่สุดนะครับ มีหลายรังนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ เจอรังที่สองนะก่อนกลับบ้านนะครับ โอเค น้ำสวยๆครับ กับพระอาทิตย์ยามเย็นๆนะครับ สวยงาม เจอกันรังต่อไปครับ ถ้าเจอนะครับ ไม่เจอก็ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะครับ กับพรานผึ้งอ่างทองนะครับ ตั้มนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ กับตั้มพรานผึ้งอ่างทองนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน รังต่อๆไปนะครับ